ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการพูดคุยในเรื่องของการงานการเงิน ประจำเดือนมีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับ ผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จะเป็นผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมด อันนี้จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ของพรหมญาณนะครับ จะแตะจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากผู้อื่นสักหน่อยนะ เราก็มาดูกันว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในราศีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการงานการเงินของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นกันที่การงานนะครับ ใบแรกเทพจันทร์ ใบที่สองพระวิษณุกรรม ใบที่สามพระรุณเทพบุตร ท่านใดที่ยังตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับสำหรับเดือนนี้นะสำหรับเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ส่วนท่านใดที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะย้ายไปดีไหมจะเปลี่ยนงานดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะย้ายดีไหม แต่แต่ถามแต่จากผมเนี่ยผมมองว่าเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนงานด้วยก็ได้นะครับ มันเลยทำให้คุณมีความวิตกมีความลังเลใจว่าหรือว่าเราจะอยู่ที่นี่ดี หรือว่าเราจะไปต่อที่อื่นดีนะครับ นั้นเดี๋ยวเราดูก่อนว่าถ้าเกิดเราทำที่นี่อยู่จะเป็นอย่างไรถ้าทำที่นี่อยู่ผมมองว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไพ่ในเรื่องของการที่ว่าอยู่ที่เนี่ยดูเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศภายในองค์กรนะครับ จะไปหันไปพูดคุยกับใครก็ไม่ได้ ปรึกษาใครก็ไม่ได้ เหมือนกับว่าเราทำอยู่ตัวคนเดียวนะครับ แล้วยังต้องวุ่นวายกับการช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องแบกรับภาระหน้าที่ของคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะ ผมว่าไม่ดีสักเท่าไหร่ ตรงนี้น่าจะย้าย น่าจะดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าย้ายไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับถ้าย้ายไปแล้วผมว่าดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่การที่ย้ายไปของคุณเนี่ย มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอะจากจากการทำแบบเดิมนะ คุณจะได้ไปทำในในหน้าที่ใหม่ๆนะครับ ซึ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำด้วยก็ได้นะ คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของความรับผิดชอบ มีในเรื่องของระเบียบวินัยในเรื่องของการทำงานมากกว่านี้ แต่งานจะทำไปได้ดีนะครับ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และดูเหมือนกับว่าเงินจะได้ดีด้วยนะครับ ได้เงินได้เงินแบบแฮปปี้เลยนะครับ ในเรื่องของการงานงานใหม่ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครท่านใดที่จะลงทุนในเรื่องต่างๆ จะเป็นยังไงบ้าง ลงทุนยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ควรที่จะมีหุ้นส่วนแล้วคุณจะค่อนข้างที่จะอึดอัดกดดันตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ มันจะไม่รู้สึกสบายอะนะครับ มันเหมือนกับว่าเราเรารีบทำมากเกินไปอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอยากจะให้รอคอยไปก่อนนะครับนะ ผมมองว่าให้พ้นเดือนห้าไปก่อนในเรื่องของการลงทุนสำหรับราศีกุมภ์น่าจะ work กว่านะครับ ในเดือนสองเดือนนี้ผมมองว่าคุณยังอึดอัดอยู่นะครับ ถ้าเลยเดือนห้าเดือนหกไปแล้วเนี่ยผมมองว่าเอ่อคุณจะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นนะทำอะไรสมสมใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าจะเหมาะสมมากกว่าเดือนนี้นะครับ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน การเงินของเราเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ การเงินในเดือนนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดเลยนะครับ ในเรื่องของการเงิน เพราะดูเหมือนกับว่าเราต้องแบกรับภาระหนี้สินต่างๆ ด้วยตัวของของเราเองเพียงคนเดียวนะครับ การเงินยังเครียดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายคู่ครองคนรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่ารถค่าบ้านนะครับ ปัญหาหนี้สินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ การเงินยังรู้สึกเครียดหรือว่าวิตกกังวล นะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณไปลงทุนหรือทำอะไรเนี่ย มันยังไม่ได้ผลกำไรตอบแทนที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าขาดทุนก็ได้นะ เป็นในเรื่องของความผิดพลาดการเงินยังไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเดือนนี้เราจะแก้ไขยังไงดี นะครับ ทำยังไงดี อย่าไปเล่นการพนันนะครับ อย่าไปเล่นการพนัน ถ้าเกิดท่านใดมีปัญหาในเรื่องของการพนันนะ ให้ละเว้นแล้วก็อย่าไปติดสิ่งของมึนเมาของมัวเมา ต้องบอกว่าของผิดกฎหมายอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่าไปเสียใจ อย่าไปเสียตังค์ให้คู่ครองคนรักมากจนเกินไป วิธีทางแก้ก็คือเป็นในเรื่องของให้ขยันทำมาหากินนะครับ ขยันทำมาหากิน หารายได้เสริมจากงานที่ทำอยู่เป็นประจำนะครับ ในเดือนนี้อาจจะต้องประคับประคองไปก่อน นะ อาจจะต้องประคับประคองไปก่อน นะครับ ถ้าอย่างนี้การลงทุนไม่น่าจะดีอ่ะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเกิดจะไปลงทุนควรที่จะลงทุนทำอะไรดี ลงทุนในเรื่องของการเป็นนายหน้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับในเรื่องของการติดต่อเจรจาประสานงานใช้คำพูดใช้วาทศิลป์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงในจะทำ YouTube อย่างนี้ผมว่าก็โอเคนะทำ YouTube ผมว่าก็ทำได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะไปทำเนี่ยคุณอาจจะต้องวางแผนให้ดีก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดวางแผนดีแล้วนะให้ตัดในเรื่องของความลังเลความความโลเลความไม่แน่ไม่นอนนะตัดในเรื่องพวกนี้ออกแล้วก็เดินหน้าลุยทำมันได้เลยปัญหามีอยู่ก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับปัญหามีอยู่ซึ่งการทำตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ นะในปัจจุบันมันเหมือนกับว่าผู้คนรอบข้างเขายังไม่เห็นด้วยกับตัวคุณในเรื่องของการลงทุนตรงนี้ ไม่มีตังค์ มันเป็นแค่ข้ออ้างอะนะครับเพราะฉะนั้นลู่ทางในเรื่องของการทำมาหากินผมมองว่าคุณยังสามารถทำได้เพียงแต่ว่าคุณจะต้องลุยมันและขยันทำมันให้มันมากกว่านี้แล้วก็ต้องอดทนมากกว่านี้นะครับการเงินของคุณถึงจะดีขึ้นฝากไว้ประมาณนี้สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเงินการงานนะก็จะบอกว่าให้ไปทำบุญซะก็ ดูจะงมงายเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าทำบุญดีอยู่แล้วท่านไหนที่อยากจะทำบุญทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่บาตรการไหว้พระการสวดมนต์นะครับทำบุญทำที่ใจเราทำแล้ว สบายใจอ่ะจะดีที่สุดฝากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ